อันนี้คือก๊อกใหม่ อันนี้คือก๊อกเก่า มันขาดคาผนังครับท่านผู้ชมนี่ รอยเขาขาดแล้วมันไม่ออก เดี๋ยววันนี้ช่างเล็กจะมาดู พาทำวิธีอาการเอาที่ ก๊อกน้ำขาดคาผนังออกจะทำยังไงนั้นมาดูกันครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับนี่ตัวเก่า ลูกค้าซื้อมาเอง ถ้าเราใช้เองขอแนะนำเป็นเอาเป็นทองเหลืองล้วนๆครับจะใช้ทนนะมากอันนี้ เป็นทองเหลืองผสมนะครับ บางมาก นี่ครับมาดูวิธีออกเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาชมกัน
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวมันจะบาดมือ เพราะมันเข้าไม่ลึกเข้าไม่สุดถ้ามันโผล่มาเราใช้มันจะบาดมือคมมากเลย
อ๋อ ค่ะ ไม่ต้องใส่เลยนะ
ไม่ต้องใส่ครับ
ค่ะ ลองเปิดน้ำเลยนะ
เปิดเลยครับ นี่ครับตัวที่มันขาด นี่ครับง่ายๆสำหรับวิธีการถอดก๊อกน้ำขาดคาผนัง ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวรอเปิดน้ำดูครับว่ารั่วไหม ตอนนี้ลูกค้ากำลังเปิดเจ้าของบ้านเปิดน้ำมาก่อนครับ รอดูว่าจะรั่วไหม สำหรับบ้านใครมีปัญหาเรื่องการถอดก๊อกน้ำขาดครับผนังสามารถติดต่อช่างเล็กได้เลยนะครับ เรายินดีบริการทุกท่านถึงบ้านเลยครับ น้ำเริ่มมาแล้วครับ ขอบคุณทุกครั้งทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกบ้านทุกหลังคา ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ ถ้าทาน้ำถ้าก๊อกน้ำไม่แรงครับเรา
ไหลไหม
ไหลครับ
ถ้าให้มันไหลแรงๆก็ต้องถอดตัวนั้นออกนะ ตัวกรองอ่ะ
นี่ไง
อืม
ถ้าใส่ตัวนี้มันจะไหลไม่ค่อยแรง
ถ้าใส่ตัวกรองไม่แรงนะ
ครับเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู ประมาณพอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่
ครับ
อืม
เมื่อกี้ล้างให้แล้วเนี่ยเต็มตัวกรองเลยตรงนี้
อะไรอ่ะสนิม
สนิม
ได้อยู่พอได้
เสร็จแล้วครับ
เก็บตังค์ไปเลยแล้ว